โก้
อะไรหรอ
มันไกลไปไหม
ไกลหรอ
อืม
มันไกลมากเลยอะ
ใช่
เราเอื้อมมันไม่ถึงอะ
ใช่ มันเอื้อมไม่ถึง
เอื้อมไม่ได้อะ
ใช่ สักวันมันต้องเป็นของเราโก้ เราตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปเถอะ แต่ตะเกีย กูชนก้อน แต่ช่างมันเถอะ เราตั้งใจทำงาน สักวันมันต้องเป็นของเรา
Fighting
ใช่
และตอนนี้เรามาเจอแขกพิเศษนะครับ นั่นก็คือพี่แพนนั่นเองครับ สวัสดีครับพี่แพนครับ
こんにちは。
โอเกงกิเดสกะ
はい、元気です。
โอ้痛いですか
痛いくいね。
เฮ้ย気持ちいいอ่ะ
ไอ้ลั่นนาเขกกบาลมึงเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่ Vios ใหม่
ก็ดีไซน์โอเคครับ
อ่ะฮะ
เอ่อพวงมาลัยก็ดู เจเพลสสบายหนุ่ม เอ่อลายหน้าลายหน้าปัดนี่ไม่ต้องไปคลองถมที่ไหนฮะเขาทำมาให้แล้ว
เจม
เหมือนจะสวย กัดลายตรงนี้โอเคนะฮะเป็นลายสาก ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน
ฮะ อืม
ก็โอเค ดีไซน์ตรงนี้ ใช้ได้เหมือนกับเหมือนกับของมันประกอบไม่เสร็จ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวอันนี้จะชมหรือว่ายังไงครับ
เออแต่ เออ ถ้าชมเหมือนกับของมันยังประกอบไม่เสร็จไง
อ๋อ
ก็ให้เราแต่ว่าเราคิดว่าแน่นแล้วอ่ะแน่น
อ่า และตรงนี้แหละครับผม
อ่าตรงนี้ฮะขอเชิญพบกับหนังพิเศษทำมาจากยูริเทน พวงมาลัยหนังหุ้มยูริเทน
โอ้โห
ไม่ใช่ยูริเทนหุ้มหนังนะหนังหุ้มยูริเทน
อ้าวหนังหุ้มยูเรเทน
อืม
เฮ้ยนี่มันหลอก
แต่แต่แต่จับได้ดีนะคือ feeling เวลาจับดีเลยละ
อ่ะฮะ แล้วเบาะนั่งเป็นไงบ้างพี่
ก็ดีนะรู้สึกว่าดีขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วเออรู้สึกส่วนรองรับแผ่นหลังที่ดีขึ้น
จุดไหนที่อยากให้เปลี่ยนครับ
จุดไหนที่อยากให้เปลี่ยน รู้สึกดีไซน์ภายนอกเอ่อส่วนด้านหลังของรถเนี่ยส่วนหลังต่อท้ายเนี่ยมันยังดูกระย่องกระแย่งไปนิดนึง
สมการ love เหลือเกิน
เออแต่ว่าเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์ผมไม่มีปัญหานะ
อือฮึ
ไม่รู้ดิคนโมรถมาเยอะมึงจะรู้ไอ้เครื่อง เอ็น แซด เดิมเนี่ย love สุดแล้ว
อือหือเติมโบไปหน่อยนี่มันเลยฮะ
ใช่เกียร์เกียร์ออโต้สีนี่แหละไม่ต้อง ซี วี ที หรอก
อืม
ใช้ไปอย่างเงี้ยกระทืบกระทืบกระทืบไปอีกนานกว่าจะพัง
อืม
คือแต่ว่าใครก็อยากได้ ซี วี ที แล้วก็ไม่โมรถไม่แต่งไม่อะไรเนี่ยก็ก็คงจะอยากได้อะไรที่มันเป็นเกียร์ ซี วี ที หรือออโต้ห้าเพราะนั้นถ้าเกิดว่า Toyota ได้เป็นออโต้ห้าหรือหกเนี่ย
อือฮึ
มันจะยิ่งสุด love กว่านี้อีก เพราะว่าสโลแกนของ Toyota Vios ตัวนี้ have it all
ฮะ
เออ have it all แต่มึงไม่มีเกียร์ออโต้ห้า
ก็จริงนะอยากจะได้แบบว่า have a
เออคือ คือ my god you didn't have it all
five speed อ่า
มึงไม่ได้มีหมดทุกอย่างกูสาบานได้
โอเค
โอเคครับ
ครับ ขอบคุณพี่แพนมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณมาร์ชครับผมโอ้หน้าตาคุณนี่ดูสดใสมากขึ้นเลยนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างครับอ๋อสบายดีเหรอครับผมโอ้หน้าตาคุณดูดีขนาดนี้ถามจริงเถอะครับว่าคุณไปกินอะไรมาถึงสวยขนาดนี้
โอเคครับ
โอเคครับผมก็เข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมหน้าตาถึงสวยโก้มีอะไรจะถามไหมครับ
อ่าได้ได้ข่าวว่ารุ่นนี้นี่ข้างข้างในนี่ทำให้แบบหรูหราดูดีขึ้น อันนี้โอเคแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออโอเคครับ
โอเค ก็มีแค่นี้แหละครับ ที่เราจะ
เฮ้ยแต่คือข้างในแบบมันเป็นรถสปอร์ตที่แบบฟินา finale มาก อันนี้คือข้างในเนี่ย
กินตัวมึงนี่แบบว่าสวนมะนาวหรือเปล่าครับ
อะไรของมึงเนี่ย
ตัวมึงนี่แบบว่าสวนมะนาวหรือเปล่าครับ